สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้ผมเราจะมาเล่นโปเกมอนยูไนท์กันนะ ซึ่งอาจจะขัดไปหน่อยที่พันเล่นตอนกลางเกมเพราะผมลืมอัดคลิป ใช่ฮะผมลืมอัดคลิป งั้นพวกเราจะมาเล่นกันตอนนี้เลยนะ ซึ่งตอนนี้โรตองใกล้จะเกิดแล้ว ผมขอทวนจากตอนที่ผมพูดไปตอนแรกแต่ว่าคลิปดันลืมอัด ซึ่งผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะเล่นเซราโอล่าแต่ดันมีคนมาแย่งเซราโอล่าผมไป ใช่ฮะมีคนมาแย่งเซราโอล่าผมผมก็เลยต้องมาเล่นเคโรมัส หรือเรียกอย่างนี้ว่าคิโค กะ เว แต่สอง ตายซะเถอะโลตัง เรียบร้อยครับได้โลตองมาหนึ่ง ตอนนี้ก็กดดันไปก่อนนะว้ายเก่งกล้ามาครับเก่งกล้ามาครับอีคุยช่วยพันหน่อยครับ ไปกันเลย ช่วงต้นเกมผมอาจจะแย่งอีวุยไปหน่อย แต่คุณเธอก็น่าจะยังตามผมทันอยู่ ไอ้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 นี่นี่นี่ขัดกันขัดกันพูดเหรอขัดกันพูดเหรอมาขัดตอนฉันพูดเหรอนี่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  ว้าวจะตายแล้วจ้า อีวุยวิ่งไปเร็วฉันจะปกป้องเธอเองนะอีวุย มาครับผมจะให้อีวุยเอาเบอร์รี่ไปอยู่คนเดียวนะเดี๋ยวผมจะ เอาป้อมเอง ไปไปไปอีวุย ยา แตกหนึ่ง แตกสองเรียบร้อยครับอีวุยเสียสละชีวิตเพื่อผม เธอช่างงดงามจริงๆฉันจะไม่มีวันลืมเธอเด็ดขาดฉันจะช่วยเธอและซับให้เธอตลอดไปเก่งก้าออกไปอุ้ยอันอยู่ในมูฟเลยเหรอเก่งก้าเจ้านี่มันช่าง ตานี้ผมว่าผมตายผมว่าผมตายดูยังไงใครก็ว่าตายแต่ผมไม่ตายผมรอดมาได้ไงปั๊บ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  ดูไงก็ว่าตายแถมลาวโหรับได้หนึ่งด้วยฟักซิงฟักฟักตุ้ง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  ไอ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  จะตายแล้วว้าวทีมเราได้เต่า สุดยอดมากเลย ตาเมื่อกี้ได้โรตองตานี้ก็ได้เต่าบอกแล้วว่าทีมตอนนี้ก็แต้มนำอย่างโหดนะ เก่งก้า แตกเรียบร้อยใครว่าผมเก่งก็อย่าลืมกดไลค์เลยครับ เป็นกำลังใจให้ผมเพราะกับคลิปแรกของผม ยังไม่ทันพูดผมตายแล้ว ว้าวรถต้องใกล้เกิดแล้วผมว่าผมต้องไปให้ทันแล้วล่ะ ถ้าผมไปไม่ทันก็จบ ถ้าเกิดอาจจะมีเสียงอะไรขั้นขัดข้องก็อาจจะไม่ต้องสงสัยนะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะไปตัดไปตอนที่เป็นตอนช่วงเด็ดๆนะ มานะตอนนี้ผมอยู่ที่โลตองแล้วผมจะเริ่มตีโลตองแล้ว ไปลุยกันเลย อยู่ในมุกใส่โลตองไปก่อนแล้วแยกเงาพันล่างแล้วก็ยิงดาวกระจายใส่ เพราะตอนนี้ผมมาจากเรื่องนารูโตะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันคือนารูโตะฉันจะกลายเป็นโอคังเงะ มาแล้วเจ้ากบว้าว ผมใครว่าก็ตาย แปะหนึ่ง ตายตายตายแมวตายแมวตายแมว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 ตามชื่อช่องครับแมว เรียบร้อยครับ แมวตบกบไปสองตัว อีวุ้ยเธอช่วยแทงให้ฉันหน่อยนะ เลือดฉันไม่ไหวแล้วล่ะเออ อีวุ้ยบอก ไม่ต้องมา แอคเลยนะ ผมต้องเรียบร้อยครับจังหวะนี้ชูดเข้าไปแล้วครับอีวุ้ยครับพับเรียบร้อยหนึ่งนัดปั๊บสองนัด ว้าว ตอนนี้ผมต้องฟาร์มแยกบาตูอย่างนั้นคือเทคนิคการฟาร์มแบบดิจิตอลมากเลยครับ ตอนนี้ทีมเรากำลังนำหาส่วนด้านล่างเกิดไฟอะไรขึ้นโอ้โหไฟใหญ่ อย่าไปยุ่งกับเขาเลยครับเพราะเราจะอยู่กับอีวี แปะ ไปกันอีวี ผมไม่ขอเข้าร่วมไฟนะเพราะผมไม่ค่อยอยากสู้เท่าไหร่ช่วงนี้ มานะอีวุยตอนนี้อีวุยเจ้าไปไหนแล้วนะเจ้าอีวุย มาชุดเรามาชุดมาชุดมาชุด เฮ้ยมีคนกำลังมา หรือเปล่าไม่ใช่ ไปเลยอีวุยพอเราจะต้องชนะจะไปด้วยกันเดี๋ยวผมจะไปเอาเต่าเดี๋ยวจะตัดไปตอนถึงเต่าเลยนะ ถึงช่วงฉากที่จะต่อสู้ ลูคาริโอพับสวยครับเดี๋ยวขอชุดก่อนแล้วค่อยไปเอาเต่าว้าวไม่ทันละทันเดอร์เกิดงั้นไปตีทันเดอร์เลยแล้วกันอยู่ในมุกผมไม่มีแล้วเพราะเมื่อกี้ใช้ไปผมไม่คิดว่าทันเดอร์จะเกิดเร็วขนาดนี้ ไปไปแบบนี้เสร็จสวยครับโอ้โหทีมผมมากันพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างกับครอบครัวที่เพิ่งจะมากินข้าวกัน มาได้เวลาตีว้าวกบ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 รถผมต้องตีก่อนทวงเวลาให้เพื่อนแป๊ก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 สวยครับกบมาอีกตัวหนึ่งชุบแป๊กสวยครับแป๊กสวยเรียบร้อยแตกหมด ลูคาริโอหวัดดีครับเมื่อกี้ยังหนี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  ตายตายลูคาริโอตายเรียบร้อยไปชูดกันเถอะนะ มาเริ่มชูดกันเลย ตอนนี้ผมว่าชนะแล้วล่ะเดี๋ยวจะตัดไปตอน นะตอนนี้เราก็ใกล้จะไล่ลูคาริโอได้แล้ว อยู่ในมุกเหมือนเดิม ผมว่าลูคาริโอน่าจะกบผมตายแหละ เดี๋ยวเราจะชูดและจบเกมไปด้วยกัน ไปฮะ ตอนนี้เดี๋ยวจะกลับไปป้อมแล้ว ไม่ต้องกลับป้อมเกมก็จะจบอยู่แล้ว จากการลิซาดอนก่อนเกมจบเดี๋ยวผมจะตายพวกเราจะมาดวลกับลิซาดอนกัน แต่ลิซาดอนไม่ตาย งงมากเลยนะฮะ มาฮะพวกเราจะมานับคะแนนกันว่าฝั่งไหนจะชนะ ผลที่ปรากฏฝั่งผมชนะฮะเดี๋ยวผมได้ เอ็ม วี พี กับคลิปแรกของผม เท่ากับว่าตอนนี้เราก็ได้มาแล้วครับฮ่าฮ่าฮ่าดาว สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย